Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่แตกต่างส่วนที่เธอซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา โปรดฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
เอสโคล่า feel มันได้ รสซ่าอย่างถึง แค่ดื่ม
ก็เปิดทุกสัมผัส หอมโคลาจัดเต็ม
ซ่ามากสัมผัสได้ เอสโคล่า born to be awesome.
ผมก่อนก็ได้ครับ ก็จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า เออจริงรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากนะ เพราะว่าจริงๆจริง ๆ เราได้เห็นแบรนด์นี้นะแบบแล้วเราก็รู้สึกว่า เหมือนความ awesome ความแบบที่เขาเล่นความเป็นใหม่ทุกปีอ่ะมันมีการเข้าเอาทุกอย่างเข้ามาเล่น
ใช่
แล้วไม่ใช่แค่เรื่อง visual อ่ะมันเป็นเรื่องของ
รสชาติอ่า
รสชาติด้วยที่มันใหม่ขึ้นทุกปีอะเหมือนเขาแบบพยายามปรับปรุงให้มัน awesome ขึ้นเรื่อยๆแล้วในปีเนี้ยคือผมต้องบอกคือผมชอบมากๆคือดื่มมาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่ามันถึงเครื่องถึงเครื่องมากแล้วก็ใช่
อืม อืมรู้สึกว่ารสชาติโคราชจัดเต็มมาก
ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าพอมันดื่มไปแล้วรู้สึกเออดีแล้วบังเอิญว่าปีเนี้ยก็คือได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์พอดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นโชคดีมากที่แบบเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ใน estcola
ค่ะ
ทางอิงล่ะ
ค่ะอิงก็เช่นกันค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจค่ะเป็นเกียรติมากๆค่ะก็เป็น โคลาที่จริงๆชอบดื่มอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่เจ๊บอกเลยว่าปีนี้เขาพัฒนาสูตรแบบให้รสชาติจัดเต็มขึ้น
อืม
awesome มากๆอะไรเงี้ยเราก็แบบได้ชิมแล้วตอนถ่ายคือเราก็รู้สึกว่าแบบจริงอ่ะคือรสชาติเขาจัดเต็มจริงๆโคลามันจัดเต็มมากๆค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจของพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำด้วยแล้วก็รวมถึงแบบว่าเจฟด้วยค่ะก็ดีใจที่ได้เจอนะคะ
ครับผม ครับ จริงๆเช่นกันเช่นกันครับผม
ค่ะ
ความรู้สึกเกี่ยวกับการเปิดตัวแคมเปญในวันนี้โชว์เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมาก
feeling คือเออตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามี sequence ที่ค่อนข้างยากเราจะเห็นว่าคนหนึงร้องคนหนึงไปไหนไม่รู้แล้วคนหนึงก็กลับมาในอีกมุมหนึงอะไรเงี้ยมันจะต้องจำ blocking มันมีแดนเซอร์แล้วมันมีหลายคนมันมีแบบหลายองค์ประกอบนะการที่จะจำทุกอย่างให้มันได้ที่เราแบบ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ ให้น้องมันทำหน้าที่
เราต้องจำทุกอย่างให้ได้แล้วเราต้องจำเนื้อเพลงด้วย
เราก็มองกันเองบ้าง
ที่เป็นเพลงเพลงใหม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน
เออใช่
เรียกว่ามันก็ท้าทายแต่ว่าพอเหมือนเราเล่นคอนเสิร์ตไปคนดู enjoy เนาะคนดูแล้วก็
เราก็ enjoy ด้วย
ผู้บริหาร enjoy แล้วก็ทุกคนที่เป็นแขกก็คือ enjoy ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกนะเออ
จริงค่ะก็เหมือนโจทย์ตอนแรกที่มาก็คืออยากให้ทุกคนรับความรู้สึกแบบ awesome จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบคิดว่าจะมาโชว์กันแบบธรรมดาเหมือนต่างคนต่างเล่นก็จะแบบธรรมดาไปเนาะ
ก็เล่นท่ายากซะเลยก็
ก็ยากมากเลย
ยากมากเลย
ภายในเวลานิดเดียวเองที่ซ้อมกันมาแต่ว่าทุกคนตั้งใจเต็มที่มากค่ะก็ได้มาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
การทำงานร่วมกันของคู่ในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะคะรู้สึกว่าเป็นการ
<laughs> ก็ดีเองเหรอมันแบบไม่
ก็ดีจริงๆ
awesome อะไรเงี้ย
มัน awesome สุดๆอ่ะเออ
เออมันต้อง awesome เออ
จริงๆมันก็ดีจริงๆเพราะว่าเหมือนเจ๊ว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราสองคนนะเหมือนทำงานกันคิวอ่ะไม่ค่อยตรงกันหรอกแต่ว่าด้วยความที่แบบอยากทำให้มันดีอยากทำให้ awesome จริงๆอ่ะเราก็เหมือนแบบว่านัดมาซ้อมจริงๆเราซ้อมกันดึกมากนะทุกคนซ้อมตอนแบบ5
ใช่
ทุ่มถึงตี 1อะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จบตีหนึ่งครับใช่
ใช่คือแบบตาจะหลับแล้วแต่ว่าร่างกายจิตใจมันยังสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือหลับตาร้องแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เรื่องจริง
<laughs> ครับผม
ไม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพวกเราตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทำงานกับเจฟรู้สึกว่ามืออาชีพมากแล้วก็ช่วยเหลือหลายๆอย่างมากค่ะ
เขินไหมคุณนิ้มชม
เขาก็เท่อะเนาะเออุ
เอ้ยค ณจะชมผมงี้เอาไปว่าก็เช่นกันรู้สึกว่า อย่างอิงอ่ะเป็นคนที่แบบว่า sense ดีพอเหมือนแบบเราซ้อมกันไปอาจจะไม่ได้บ่อยครั้งมากแต่ว่าพออยู่บนเวทีเรามา run กันอ่ะมันเหมือนแบบทุกอย่างมันลงล็อกเพราะว่าเหมือนแบบส่งอะไรไปก็รับกันมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าด้วยความเป็น professional เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเออสนุกดีทำอะไรไปก็ทำอยู่ตรงนั้นอินโฟไว้อะไรไปก็ได้เพราะว่ามีคนรับส่งกันอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปคอนเสิร์ตจะเอาเอสไปด้วยทุกที่ไหมครับ
แน่นอนครับมัน estcola Presented JeffSatur Special Number 8เนี่ยครับ
ว้าว
เออมันแบบเป็น automatic มาก
โอเคขอบคุณครับ insert ถ่ายภาพค่ะเร็วค่ะ
โอเค อ่ะ คู่ insert จ้า สวยๆเลย
ระหว่าง เจฟกับ
โอ้ยโอ้ย
เจฟกับอิงให้เจฟอยู่ก่อน
อิงก็ทำได้นะ